หลังจากแต่ว่า
มาในตรงก้าในตอลานี่
ทำตายลุงเร็วเด้เลยนี่ พายายจุนั่นไปลอยกระทงลาเด้ แม่เอ้ยอุตส่าห์ตามเกียงโมไป <laughs> ไม่พารถเดินลงไปลำธารเนาะ
ก็บอกก็บอก ก็ก็มาเหมือนกันตอลานี่ถ้าแค่น้ำยังไง
เออ เออเออ
เออลมสมบูรณ์อย่างน้ำ
อืมแล้วก็ไปลอยกระทงระวัง <laughs> ปลัดลง
จากนี่จากเลยโอ้ตามบอก
ฟันนักอัน
ตอลานี่ผู้ว่าเฮ้ย
เออ อืมเดินดีๆนะอืม อืม ลงไปลอยกระทงกลางหลังไปน้อง <laughs> เดินดีๆยายเลยเห็นไหม
อืม
ดูเรียนสมุนตามเต็มสเม็ดดู ดูเรียนเดินลงไปไม่พารถ พาไปลาเลยยายเออเอาใจยายลา
นี่ตรงนี้ ตามไปที่ไหนได้เลย
ฮะ
ไอ้ตัวนี้มันจะไม่มีอะไร
อืม หืม
แต่บางทีตัวนี้มันไม่เห็นนะ
ตีไหน
บางทีตัวนี้ใช้นั่งอีกเนี่ย
ไม่
เป็นน้ำมันนั่ง
ไม่เจิงว่า ไม่เหมือนยายมาก
อืม
จ้าเดินดีๆนะยายนะ โอ้ดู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  เดินไปอยู่ เออเดินดีๆตึงหลาดยางเลยยายไป
อืม อืม
น้ำเฉียวร้อยได้พี่น้องที่ลำธารนี่ นุ่งไปไหนเดี๋ยวหนูมา
อืมอืม
ไม่ใช่ใส่แต่เดี๋ยวกระตรงอีกความแต่ไม่ตันตึงได้มาไหน
อืมลมกลมนู่
อะไรอยู่ตรงนั้นในดอกไม้อะ
มันไปตำนู่เลย
เออ
อ๋อ
ไม่ใช่อยู่ที่ตามหรอกมันมันมันเป็นนั่นอยู่ยิดนึงตรงนั้นเมไปก็โลเละ คุยใครมาลอยนี่ของเราอยู่แต่เรานี่พี่น้องเลยแต่นี่ อืม เมย์ไปลอยตรงนั้นลอยตรงนี้แล้วยายบอกไม่ลอยตามปืนแล้วมันเป็นตาตรงเนี้ย
อืม
อันนี้คือนั่นหายที่สุดแล้ว น้ำเจียวไม้เมย์ไปเลยดิ นอกจากว่าเดินลงไปข้างใต้นู่น ให้ปอดน้ำนี่เมย์เข้าใจไหม
อืม
นะ
อืม
น้ำเจียวตรงนี้ ฮะ
อืม
น้ำแรงเหรอ ถ้าไม้ต่างลงลาไปนองตรงนี้น้ำมันเฉียวแรงเดินไปข้างหลังไปแล้ว เละดิต้นไม้นี่ยายถ้าว่าไม่มีตั้ง ตรงนั้นนั้นไม่งั้นก็ข้ามผ่านไปข้ามผ่านเฟซเนาะ มันมันเป็นในนั้นไม่ได้หรอกไหม <laughs> เออไอ้ดีอะเมเดินเมเดินมาตั้งริมนี่
อืม
ดูแลยายแต่เนาะไปเลยก็กลัว <laughs> แต่ว่ามันก็ต้องเดินข้ามป้านไปอะพี่น้อง มันน้ำมันเฉียวอะ ดูแลยายไปเลยอะ ค่อยๆนะยาย อืม <laughs>
คนเลยมาเลยที่ไหน
อืม ให้ปอปนน้ำเฉียวตรงนี้นี่ <laughs> อุตส่าห์หลาเลยแต่นี่เลยเดี๋ยวลอยลอยโคมนู่นในในในวัดแล้วนี่ทำกระทงนึงต้องไปยายมาลอยละเพราะว่า ตัดเล็บตัดผมก็มวดกันนี่ กองลุงกันนี่ นะอธิษฐานมาได้ใช่ไหม
อืม อืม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 
ฮะ อืม อืม อืมดีๆเนาะ น้ำมันนั่นว้าตรงเนี้ย
เออ
จมไหม ฮะ ไปแล้ว ตัดเล็บตัดผมกองลุงกันเลย
ได้เจ้า
ไปแล้ว